โอเคครับโอเคอันนี้ก็มาแก้บนนะครับที่สักข้างหลังนี่บนล้วนๆนะครับต้องถามประวัติก่อนนะเขามาหาผมครั้งแรกเก็บเงินกี่เดือนนะ
เก็บเงินสองเดือนครับ
เก็บเงินสองเดือนครับเพื่อจะมาหาผมครั้งแรกเลยนะตอนนั้นชีวิตเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นก็ถือว่าติดลบอะครับ ตอนนั้นติดลบลำบากครับ
ลำบากมากครับ
ใช่ฮะ แล้วก็แต่ว่ามีความตั้งใจที่สักครั้งหนึ่งผมจะมาหาอาจารย์ให้ได้ แล้วก็เก็บเงินเก็บอยู่สองเดือนกว่านะครับ แล้วก็พอค่าน้ำมันไปกลับพอดีนะครับ ก็ได้เจออาจารย์แต่ว่ามาในวันที่อาจารย์ไม่ได้รับลูกศิษย์นะ
อืม
ทีนี้โทรผมก็โทรสายตรงมาหาอาจารย์ก็ อาจารย์ถามว่ามาจากไหนผมบอกมาจากเกาะสมุย อาจารย์บอกงั้นก็เข้ามาเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะนั่งดูให้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยได้เข้ามาเจออาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ รอบนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากกลับไปก็ก็มีงานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะก็ก็ดีครับดี จนจน จนมาสักเรื่อยๆครับ เพราะว่าผมขอไว้แล้วก็ได้แล้วก็มาสักต่อ
ขอได้นะครับเต็มหลังไม่รู้หลังมันดูดูลายดูลายด้านหลังเนี่ยลายใหญ่สุดในสำนักนะครับนะลายนี้รู้สึกจะหกพันนะครับลายนี้ห้าพันลายนี้รู้สึกจะสองพันนะครับลายนี้สามหมื่นครับสามหมื่นนะรวมๆไปครึ่งแสนแล้วครับที่หลังครับ รวมๆครึ่งแสนแล้วไอ้ปากมันเป็นหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยครึ่งแสนแล้วครับนะรวมๆตอนนี้ก็ลายนะครับรวมๆครึ่งแสนแล้วนะครับนะดูแล้วกันนะมึงถือใหญ่เอียงนี่ไอสัตว์ถือเอียงทำเหี้ยอะไรนะดูนะครับอันนี้ก็เกือบครึ่งแสนแล้วนะครับที่สักอยู่ที่หลังนะครับลายนี้ก็คือลายที่มาแก้บนคืองานเก่าๆกลับมาหมดเลยนะถูกไหม
กลับมาหมดเลยครับที่เสนอลูกค้าไปก็งานทยอยกลับมาเกือบทั้งหมดนะครับ
ลาย
เป็นงานใหญ่ๆ แล้วก็มาแก้บน
ใช่งานใหญ่ๆกลับมาเพราะข้างหลังเสียนปู่วันนี้นะครับก็สามหมื่นบาทแล้วนะครับผมบอกแล้วว่าเฮ้ยทำไมที่นี่แพงอะไรต่างๆเนี่ยเขาบนได้เขามาเองอะนะครับเขาได้เขาก็มีสัจจะอยู่ไม่ได้เนาะต้องมาเลย
ครับ จริงๆมันไม่ได้แพงครับ ถ้ามันเทียบกับสิ่งที่เราได้กับสิ่งที่ที่ปู่เขาให้เรา มันไม่ได้แพงเลยครับ ไม่ได้แพง
ดูฟังไว้นะครับผมนะคือคือได้มาจริงครับจากคนที่สิ้นหวังและท้อแท้จากคนที่ไม่รู้จะไปไหนไปไหนนะครับช่วงนั้นเหมือนกับโควิดด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ เอ่อก่อนโควิดครับ
ก่อนหรือว่ายังไง ก่อนโควิดอีกนะครับ
ผมมาหาอาจารย์ครั้งแรกก่อนโควิดครับ
ใช่ก่อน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 โควิดนะครับมาหาผมครั้งแรกก่อนโควิดนะครับแล้วก็ชีวิตก็กลับไปก็ดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้งานนี่ต้องแบบเป็นคิวแล้วนะครับลูกค้า
ใช่ครับ เป็นเป็นลูกค้าเข้าคิวก่อนก็จดคิวกันไว้ว่าเข้าก่อนเข้าหลังครับ
จดคิวแล้วนะครับธุรกิจอยู่ที่เกาะสมุยครับสุราษฎร์นะมาดูลายครับอาจารย์ใหม่มาสักได้ครับทุกวันนะครับวันนี้ก็วันพฤหัสผมก็สักนะครับดูลายนะครับอันนี้ก็เป็นลายเศียรปู่นะครับหรือเศียรบรมครูนะครับอันนี้แก้บนทุกทุกทุกลายเลยนะครับนะเริ่มดีก็มาเริ่มดีก็มานะครับตอนนี้เดี๋ยวก็จะเต็มหลังแล้วนะครับดูทรงแล้วนะลายเดียวที่เมียห้ามสักครับลายพระเวทหน้าทองครับเมียบอกลายอื่นมึงสักได้นะครับพระเวทหน้าทองมึงห้ามสักครับใช่ไหมอืมไม่เป็นไรครับเขาเชื่อเมียครับไม่สักแล้วลายนี้นะครับเดี๋ยวไปดูลายอื่นแทน ลายในสำนักไม่ว่าครับแต่ลายลายพระเวทหน้าทองเนี่ยนะครับก็อย่าสักแล้วกันนะครับเราดูลายด้านนี้ครับลายเป็นเศียรบรมครูนะครับหรือว่าเศียรองค์ปู่แหละนะครับได้อยู่ได้อยู่
ทุกลายแก้บนหมดเลย
เศียร ทุกลายแก้บนหมดนะครับ ทุกลายนี่บนไว้หมดเลยทุกลายนะครับเขาก็บนมาสักมาบนมาสักมาผมว่าอนาคตคงจะเต็มหลังอะบนบนบนไปเนี่ยนะแต่จะหาเวลามาลำบากนะครับเพราะว่างานมันเยอะนะครับ นี่ก็อาจารย์ใหม่นะครับเขาก็สักให้นะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับก็เจ็บแล้วนะครับเริ่มเจ็บแล้ว <laughs> มาตั้งแต่เมื่อคืนครับ เมื่อคืนนี้มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับมาตั้งแต่เมื่อคืนมีครับผมสักทุกวันแหละนะครับสักยันต์สักทุกวันนะเอามาถือกล้องไอ้ปากมึงทองตรงๆไอ้เหี้ยไม่ถือเอียงไอ้ชิบหายนี่จับงี้นี่อยู่ตรงกูนี่เออจับไว้เออไอ้เวรนี่จับแม่งก็เอียงที่ของหักเออกล้องมันตรงๆหน่อย นั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือลูกศิษย์นะครับมาสามสี่ครั้งแล้ว มันก็ยังเอียงอยู่ไอ้สัตว์ตรงๆเออไอ้สัตว์ กูจับสุราชเอามันจับสุราชโอเคเปล่าครับมาต่ออันนี้ก็ เก้าสี่วิวไม่เสร็จโอ้ยนะไม่ว่ากันนะครับอันนี้ก็อาจารย์ใหม่เขาก็พยายามเลงอยู่นะครับทำให้ดีทำให้สวยนะครับเป็นลาย ก็เรียก number one เลยนะครับลายนี้คือลายสูงเลยนะครับลายสูงเลย นะข้อห้ามก็คือห้ามอกตัญญูนะครับกตัญญูนะครับก็พยายามรักษาศีลให้มากที่สุดแหละนะครับทำอะไรอย่ามีเจ้าทุกข์พอแล้วนะครับที่มานะส่วนใหญ่ก็ได้ดีกันหลายๆคนนะก็ไม่น่าเชื่อนะครับคนสักเศียรปู่ในสำนักเขาเยอะมากครับเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ลายยักษ์เนี่ยเยอะมากนะครับมีที่เดียวนะบางคนบอกว่าลายไม่ดีอะไรต่างๆจำไว้ลายสักนะครับเขานับถือที่ที่ใครครับนับถือที่ครูบาอาจารย์ก่อนอย่างแรกเลยนะครับแต่เขานับถือผมนะครับนับถือผมเขาก็เลยมาแล้วก็มาสักแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนด้วยชีวิตด้วยนะก็ จะมาบ่อยๆครับแล้วมาเรื่อยๆนะถ้าเกิดบนได้จะมาสักเต็มเลยนะครับลายต่อไปเล็งไว้ยัง
ยังครับ
ยังไม่เล็งนะครับนะเอาพระเวทไหม <laughs> นะอันนี้เรียกพระเวทหน้าทองนะพระเวทหน้าทองนะครับก็ใครจะมาก็มาสักได้เลยนะครับวันนี้ก็อยู่นะครับโทรหาได้นะครับสำหรับอาจารย์ศักดิ์นะครับเราลองมาได้นะครับมาลายเริ่มต้นตั้งแต่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วนะครับมันก็มีจน หลักร้อยจนถึงหลักพันหลักหมื่นแหละนะครับร้อยพันหมื่นนะครับก็มาได้เลยนะครับวันนี้นะอยู่ครับช่วงนี้อยู่ตลอดนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับอยู่ตลอดผมก็นอนเล่นอยู่สำนักเนี่ยนะครับนอนให้คนอื่นเขานวดแหละนะครับนอนให้ไอ้ปงไอ้ปราบมันนวดนะครับผมนะก็ วันเสาร์นี้นะครับรับลูกศิษย์พรุ่งนี้ก็สักนะครับมาได้เลยครับพรุ่งนี้นะครับศุกร์เสาร์นะครับมาได้นะโอเคครับ